สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทางด้านการเกษตรทุกๆท่านครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อเช่นเคยครับมื้อนี้เฮามาอยู่ที่คอกหมู ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกนาฬิกาตรง ของวันที่หก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งอาการของหมูเป็นสัด พร้อมที่จะผสมครับ นี่ หลายๆคนเพิ่นอาจจะรู้อยู่ว่าถ้าผู้ใดเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะ ว่าอาการเป็นสัดของหมูมันเป็นจั่งใดอาการหลักๆของของหมูเป็นสัดเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นหมูเหมยซ่านครับเหมยซ่าน เหมยซ่านเอ่อเป็นหมูสาว การเป็นสัดของเพิ่นนะครับเฮาสังเกตยังไงถ้าเพิ่นเป็นสัดนี่เฮาที่สามารถไปจับ ไปจับต้องเพิ่นได้นะครับไปจับไปลูบเพิ่นได้เพิ่นสิอยู่นิ่งๆครับ นี่สังเกตอวัยวะเพศเพิ่น จะบวมจะบวมตึงนะครับบวมตึง แล้วก็มีน้ำเมือกไหลออกมา แล้วก็เวลาเราไปกดที่หลังเพิ่นนะครับเพิ่นจะบ่ตีงนะครับตัวนี้เป็นสัดแห้งครับตอนนี้นี่นอนเลยครับบ่ปากบ่ตีงเลย ตัวนี้เป็นลูก แม่เหมยซ่านครับแม่เหมยซ่าน ก็เป็นการขึ้นครั้งที่ ครั้งที่สองแล้วครับนี่สังเกตครับนี่ เอามือกดนี่ครับนี่นิ่งเลยครับ นิ่งเลย นิ่งเลยหมายถึงว่าเขาพร้อมที่จะผสมผสมแล้ว ดังนั้นมื้อนี้ก็สิไปเอาน้ำเชื้อนะครับผมใส่น้ำเชื้อของหมูพันธุ์เนื้อนะครับของดูล็อกเป็นหมูต่างประเทศเอามาผสมเทียมให้เพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นขึ้นเป็นเทื่อที่สองแล้วดังนั้น เพิ่นก็จะพร้อมที่จะผสมนะครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งลักษณะของหมู หมูพร้อมผสมนะครับเพิ่นมีอาการแบบนี้ นี่ สังเกตได้ครับเด้อกดแล้วเพิ่นสิบ่ติงนะครับนี่ตีนเหยียบก็สร้างนี่ นิ่งเฉยเลยครับ นี่คือเพิ่นพร้อมผสมนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยว มื้อนี้ก็ให้เบิ่งอาการของหมู หมูเป็นสัดนะครับเดี๋ยวจะผสมให้เพิ่นนะครับเนาะสวัสดีครับ